สวัสดีค่ะ วันนี้ดาวก็จะพามาทำพิซซ่าหน้าทูน่านะคะ พอดีแป้งเหลือจากที่ทำวันก่อนนะคะ วันนี้ก็เลยเอามาทำหน้าทูน่าซะเลย ก่อนอื่นก็จะรีดแป้งคลึงแป้งให้เป็นกลมๆก่อนนะคะ แล้วก็คลึงรีดแป้ง รีดไปรีดมาเป็นรูปกากบาทนะคะ แป้งจะได้เป็นรูปวงกลมเนาะ ต่อมาเราก็จะทาด้วยซอสมะเขือเทศแบบเข้มข้นนะคะ อันนี้ภาษาเยอรมันเรียกว่า Tomatenmark นะคะ ตอนนี้เราจะไม่ทาก็ได้นะคะ ทาให้ทั่วแผ่นพิซซ่าเลยนะคะ รวมทั้งขอบด้วยนะคะ ที่ดาวทาซอสมะเขือเทศแบบเข้มข้นนี้นะคะ ก็เพื่อเพิ่มรสชาติเพิ่มความอร่อยให้กับพิซซ่านั่นเองค่ะ หลังจากนั้นเราก็ทาด้วยซอสมะเขือเทศแบบที่ใช้ทาพิซซ่านะคะ ไม่ใช่มะซอสมะเขือเทศที่เรากินกับไข่เจียวหรือว่าที่เป็นขวดนะคะ อันคนละอย่างกันนะคะ ต่อมาเราก็จะโรยด้วยผงออร์กาโนแห้งนะคะ เยอรมันเขาจะมีเครื่องเทศสำหรับพิซซ่านะคะ เราก็ใช้ตัวนี้นะคะ ต่อมาก็นี่เลย กระเทียมผงค่ะ โรยกระเทียมผงลงไปค่ะ เพิ่มความหอมอร่อยให้กับพิซซ่ามากขึ้นค่ะ ขั้นตอนต่อมาเราก็จะโรยด้วยชีสฝอยค่ะ เกาด้าค่ะ เกาด้า ใส่มากอร่อยมากค่ะ ใส่น้อยอร่อยน้อยนะคะ ชีสเน้นๆเลยค่ะ ต่อมาเราก็จะใช้นี่ค่ะ หอมหัวใหญ่หั่นแว่นนะคะ แล้วก็เอามาวางให้ทั่วหน้าพิซซ่าก่อนนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ จะเปลี่ยนหอมหัวใหญ่เป็นพริกหวานก็ได้นะคะ ก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ขั้นตอนต่อมานี่เลยค่ะ ปลาทูน่ากระป๋องค่ะ ใช้เป็นแบบกระป๋องนะคะ ถ้าเป็นแบบที่แช่ในน้ำมันก็จะเพิ่มความอร่อยให้กับพิซซ่ามากขึ้นนะคะ เพราะว่าถ้าเราใช้แบบน้ำแล้วเวลาไปอบมันจะแห้งเกินไปนะคะ วางให้ทั่วหน้าพิซซ่าเลยนะคะ ทำเองค่ะ ใส่แบบหน้าแบบเน้นๆเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาไปเข้าเตาอบด้วยไฟร้อน สองร้อยยี่สิบ นะคะ ใช้อบนานเป็นเวลา สิบสองถึงสิบห้า นาทีนะคะ แล้วแต่นะคะ เพราะว่าเตาอบนั้นร้อนไม่เท่ากันเนาะ ก่อนที่เราจะอบเราก็เปิดเตาอบวอร์มไว้ก่อนนะคะ ให้เตาอบนั้นร้อนก่อนนะคะ แล้วก็เอาพิซซ่าเข้าไปอบเนาะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว อืม หอมน่ากินค่ะ